Type of fraction นะคะ หรือว่าค่ะ เศษส่วนค่ะ มีทั้งหมดกี่แบบด้วยกัน เศษส่วนค่ะ อันดับแรกก่อนประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราต้องรู้ศัพท์ค่ะ แต่ข้อสอบนะไม่ถามศัพท์หรอก numerator คืออะไร denominator คืออะไรไม่ถามนะคะ ไม่ออกแน่นอนนะลูก แต่แค่ให้เรารู้ไว้ โอเคไหมเวลาข้อสอบออกนะ เขาจะให้หาบวกลบคูณหารเลยอะเพราะฉะนั้นค่ะ บวกลบคูณหารคือเราต้องแม่น เราต้องได้ หรือแม้แต่กระทั่งเรียงค่ะ in order คือแบบว่าให้เศษส่วนมา 2 อันนะให้เรียงลำดับจากน้อยไปมาก หรือให้มา 3 อันก็ได้นะคะ เราเลยต้องเปรียบเทียบเศษส่วนให้ได้เนาะบวกลบคูณหารแล้วก็เปรียบเทียบ decimal ก็เหมือนกันค่ะลูก ส่วนใหญ่ก็เป็นการบวกลบคูณหารและเป็นในรูปของโจทย์ปัญหา นี่บอกแนวข้อสอบไปแล้วนะ อันนี้แทบไม่ต้องจำเลยนะลูกนะ มาค่ะลูก เริ่มค่ะ numerator ก็คือเศษลูก ส่วน denominator ก็คือส่วนค่ะลูก ถ้าเขาแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 ส่วนค่ะ แล้วเขาระบาย 3 ช่องลูก ช่องที่ 1 ค่ะ ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 เขาเลยเรียกอันนี้ว่า 3 ส่วน 8 ไปดูต่อค่ะลูก types of fraction นะคะ type of fraction ก็คือประเภทของเศษส่วนนั่นเอง ประเภทของเศษส่วนลูกเราจะเห็นว่ามีทั้งหมด 3 ประเภท 1. Proper improper แล้วก็ mixed number นั่นเองนะคะ หรือว่า mixed fraction ก็ได้นั่นเองเอา proper ก่อนค่ะ proper คือเศษแท้ลูก improper คือเศษเกิน แล้วก็ mix ลูกคือจำนวนคละ อันนี้คือพี่อยากแปลงเป็นภาษาไทยล้วนๆเลยนะ เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยเรียนภาษาไทยมาอยู่แล้ว แต่ไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อะไรคะ ก็แปลเป็นไทยแท้ๆเลย แต่ข้อสอบบอกเลยว่าไม่ออกค่ะ ข้อสอบเขาไม่ถามหรอกว่า what is proper fraction numerator มากกว่า less than หรือ greater than อะไรเงี้ยไม่มีนะคะลูกเขาค่ะ ให้เป็นอะไรบวกลบเศษส่วนมาเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูค่ะว่าเศษแท้เป็นยังไงกันบ้างดีกว่านะลูกเนาะอ่ะอันนี้ค่ะ เศษแท้ก็คือลูกตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนั่นเอง numerator เห็นไหมน้อยกว่า denominator นะลูกนะลูกเศษน้อยกว่าส่วนค่ะ เราเขียนกำกับไว้ก็ได้ ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะว่าข้อสอบไม่ออกจริงๆ คือแบบว่าเราอะเอาเวลาเอาแรมของเรานะลูกไปจำเรื่องอื่นดีกว่าเนาะพอพี่สรุปมาให้แล้วอันไหนออกอันไหนไม่ออกนะจ๊ะโอเค มาต่อค่ะลูก ถ้าเป็นเศษเกินเด็กๆก็เคยรู้อยู่แล้ว เมื่อกี้มันน้อยกว่าใช่ไหมลูก ตรงนี้ก็ต้องตอบว่ามากกว่าค่ะ เศษมากกว่าส่วนค่ะ และถัดมาลูก mixed number ก็คือเป็น whole number ก็คือเป็นตัวเลขธรรมดาธรรมดา 1 อันก่อนอย่างเช่น 1 บวก proper number หรือว่า2ส่วน6ก็ได้นะคะ3ส่วน4 5ส่วน8อะไรเงี้ยได้หมด แต่ต้องมีตัวเลข 1 ตัวก่อน เลข 1 ก็ดีเลข 2 ก็ได้เลข 3 ก็ได้เลข 4 แล้วแต่เป็นเลขอะไรนะลูก อันนี้ก็คือเป็นยกตัวอย่างมาแล้วว่าคือเป็น mixed fraction หรือว่า mixed number ก็ได้เหมือนกันนะลูก และอันถัดมาค่ะบอกเลยว่าไม่รู้ไม่ได้และข้อสอบอันนี้นะคะ และอันนี้ลูกคือแบบว่าออกข้อสอบอ่ะ คือถ้าใครทำได้เนี่ยก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครทำไม่ได้ก็มาเรียนกันตอนนี้นะลูกจะได้รู้กันนะคะ equivalent fraction equi ก็คือ equal นั่นเองนะคะ equal ก็คือแปลว่าเท่ากันนะลูกนะ equal นะลูกนะ แต่เนี่ยว่า equivalent นะคะลูกนะ โอเค มาดูกันค่ะว่าอะไรนะ เวลาเขาให้รูปมา เขาให้รูปอันนี้มาทั้งหมด 4 รูปด้วยกัน มีวงกลมทั้งหมด 4 วงค่ะ และค่ะเราจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ของทั้ง 4 อันลูกที่ระบายสีส้มๆแบบนี้ค่ะ เท่ากันไหมเท่ากันเป๊ะ เท่ากันมากเห็นไหมเท่ากันเลย โดยที่ค่ะ สิ่งที่เท่ากันคือพื้นที่เท่าแน่นอน แต่ตัวที่ไม่เท่ากันเนี่ยคือตัวส่วนหรือว่า denominator นั่นเองนะคะ ตัวส่วนเนี่ยไม่เห็นเท่ากันเลย เพราะเขาแบ่งไม่เท่ากันนั่นเอง ข้อแรกลูกเขาแบ่งออกเป็น2ช่อง เขาก็เลยเขียนส่วน2และเขาระบายเพียง1ช่องลูกก็เลยเป็น1ส่วน2รูปที่2ค่ะ เขาแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ส่วนลูก1 2 3 4แต่เขาระบาย2ส่วนหรือว่า2ส่วน4รูปที่3ค่ะ แบ่งเป็นทั้งหมด6ส่วนลูก เขาระบาย3ส่วนเลยเรียกว่า3ส่วน6ต่อมาค่ะรูปที่4ค่ะ มีทั้งหมด8ส่วนด้วยกันค่ะ เหมือนพิซซ่าเลยนะคะ เขากินไปครึ่งถาดค่ะ คือกินไป4ส่วน อันนี้คือถ้าเป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับเศษส่วนที่เท่ากัน เราก็ดูรูปได้แบบนี้ แต่หลักการลูกเขียนไปตรงนี้ค่ะ เอา ไปคูณหารเลขอะไรก็ได้ค่ะ ทั้งเศษและส่วน จดไปนะ เอาไปคูณหรือหารอะไรก็ได้ทั้งเศษและส่วน เอาไปคูณหรือหารอะไรก็ได้ทั้งเศษและส่วนหลักการจำแค่ประโยคเดียวเลยค่ะ ประโยคนั้นคืออะไรนะ เอาไปคูณหรือหารกันก็ได้ทั้งเศษและส่วน เอาไปคูณหรือหารเลขอะไรก็ได้ทั้งเศษและส่วน เอาไปคูณหรือหารอะไรก็ได้ทั้งเศษและส่วนนะจ๊ะท่องไปพร้อมกันอีกหนึ่งทีค่ะ เอาไปคูณหรือหารเลขอะไรก็ได้ทั้งเศษและส่วนโอเคไหมมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงเนาะสมมติค่ะพี่ให้เลข1/2มา ตรงนี้ลูกเราเขียนกำกับไว้โอ้ เขาคูณเลข2แล้วก็คูณทั้งบนและล่างด้วยเห็นไหมหรือค่ะสีฟ้าๆตรงนี้โอ้ เขาเกิดจาก1คูณ3เห็นไหม2ก็คูณ3ด้วยหรือค่ะตัวสุดท้ายลูกนี่เกิดจากการคูณค่ะคูณ4ข้างบนเราก็คูณ4ข้างล่างไปด้วยเห็นไหมนี่คือการคูณเมื่อกี้บอกว่า เอาไปคูณหรือหารเลขอะไรก็ได้ทั้งเศษและส่วนก็นี่ไงจ๊ะคูณ2ให้ดูแล้วคูณ3ให้ดูแล้ว คูณ4ให้ดูแล้วทำแบบไหนก็ได้ยังไงก็ถูกอันนี้คือคูณนะประเด็นคือเลขต้องเป็นเลขเดียวกันคูณทั้งบนและล่างด้วยจ้ะเดี๋ยวจะลบเลยนะคือไม่เอาละเปลี่ยนใหม่บ้างค่ะ ลองเอาไปหารบ้างซิได้จ้ะนี่ลูกถ้าเอาไปหารลูก4หาร4ไปได้1 8หาร4ไปจ้ะก็ได้2เห็นไหมนี่คือถ้าเอาไปหารนะลูกหรือค่ะอันนี้ลูกเอาไปหาร3ไปจ้ะ ตรงนี้ก็หาร3บ้างค่ะเห็นไหมคะถ้าหาร3ทั้งบนและล่างลูกเราก็จะได้1/2เช่นเดียวกันตัวสุดท้ายลูกหาร2ชัวร์ๆจะหารหรือคูณก็ได้ไม่ว่ากันนะลูกนะแต่ต้องเป็นเลขเดียวกันเท่านั้นค่ะก็ได้1/2ข้อสอบจ้ะ ข้อสอบเลยเขาบอกเลยว่า write the two missing value to make this equivalent fraction correct นะคะนั่นก็คือให้หาตัวเลข2ตัวเลขที่หายไปค่ะลูกเพื่อที่จะทำให้อะไรคะเศษส่วนมันเท่ากันนั่นเองนะคะเศษส่วนเท่ากันเราก็มานั่งซูมดูก่อน สองตัวเลขที่หายไปค่ะ ช่องสี่เหลี่ยม2อันนั่นเองอันแรกมาค่ะพี่ก็นั่งดูก่อนว่าตัวที่เขาให้มานี่คือตัวตรงกลางเมื่อกี้ค่ะคูณหรือหารเลขอะไรก็ได้ค่ะแต่ต้องทั้งบนและล่างหรือว่าทั้งเศษและส่วนก็ได้เราสังเกตว่าเฮ้ย8หาร2อ่ะได้4 12ก็ต้องทำไมด้วยคะหาร2ด้วยลูกมันต้องเป็นเลขเดียวกันเห็นไหมต้องเป็นเลขเดียวกันค่ะไปค่ะตอบได้6เด็กๆอย่าตอบนะคะอย่าหารเลขผิดเป็นพอนะลูกนะคือเลขมันง่ายเลขมันน้อยทำให้ถูกนะคืออุตส่าห์รู้แล้วว่าไปหาร2นะลูกนะแต่ถ้าเราหารผิดนี่คือแบบว่าแอบไม่ได้เลยนะจ๊ะ โอเคต่อมาลูกอันนี้ค่ะเราใช้การหารก็ได้นะลูกนะเนี่ยเกิดจากการหาร4ข้างบนลูกเราก็ต้องหาร4ก็ได้ค่ะ8หาร4ได้2ลูกเราเลยได้แล้วนะคะเห็นไหมใครอยากมองว่าเป็นคูณก็พี่ค่ะอันนี้คูณ4ค่ะ2ก็ต้องคูณ4ค่ะก็เป็น8เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคูณหรือหารเลขอะไรก็ได้ แต่ต้องทั้งเศษและส่วน หรือมองว่าบนกับล่างได้หมด ข้อนี้ตอบแล้วค่ะ two missing value นะคะ ก็คือเลข 2 แล้วก็เลข 6 จ้า เลข 2 กับเลข 6 แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับความรู้ที่พี่โอชินได้เอามาฝากในการเตรียมตัวสอบเข้าม.1 โรงเรียนสาธิตเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติม เราก็สามารถกดแอดไลน์ได้ที่ด้านบนนี้ เพื่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สเรียน หรือว่าอยากติวเข้มเน้นจุดไหน สอบถามกับแอดมินและเจ้าหน้าที่โดยตรงได้เลย แล้วเจอกับพี่โอชินในคอร์สออนไลน์สอบเข้าม.1 โรงเรียนสาธิตค่ะ